สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับกับสวัสดีพี่น้อง ในช่องทาง YouTube นะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยนะครับกับบ่าวหลองนะครับผมในช่องหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นนะครับผม ครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวหลองกับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเมื่อวานนี้บ่หลองบ่ได้ลงนะครับสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปนะครับล่าสุดก็คือบ่หลองเฮ็ดงานมาเหนื่อยนะครับบางเทื่อก็เผลอหลับไปนะครับก็บ่ได้ลงนะครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะนะครับผม แต่ถ้าลงเมื่อวานนี้ก็ถือว่าแตกกระจายนะครับถ้าลงเมื่อวานนี้บ่หลองว่าจะวิ่งรูดที่สองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงเนาะคิดคำนวณไว้นะครับว่าจะลงสองนะครับ เมื่อวานนี้ แต่ก็พลาดนะครับบ่เป็นหยังครับมื้อนี้เฮาแก้ตัวใหม่นะครับผมเนาะ นะครับ สลับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะครับผม จะให้เด่นไปก็มีนะครับ เด่นสามกับ เด่นเจ็ดนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ ให้ไปที่เจ็ดครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับจะเน้นไปในที่นอย นอยพิเศษนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเนาะอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของบอลองนะครับผมเนาะส่วนมัดรวมก็จะเป็นนอยเฉพาะกิจนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับเนาะเพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นบ่คือกันนะครับผม สลับจับคู่นะครับก็จะมีเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้านะครับผม นะครับ ก็พี่ๆบางท่านเพิ่นก็ถามมานะครับ ครับเพิ่นก็ถามมาว่า บ่าวหลองคือให้หลายคู่แล้วนะครับคือให้หลายคู่เนาะ บางบางบางท่านก็อาจจะบ่เคย จังไดล่ะบ่เคยเล่นนะครับเนาะสลับคำว่าวิ่งลูดนะครับเนาะสลับสายวิ่งสายลูดนะครับถ้าลูดนี่ถ้าคิดว่า สมมติว่า งวดนี้นะครับเนาะบ่าวหลองมักเจ็ดนะครับถ้าคิดว่าเจ็ดจะมานะครับก็คือ ถ้าพี่ๆท่านใดที่เคยเล่นวิ่งลูดก็จังใดก็บ่ขาดทุนนะครับเนาะบ่ขาดทุนนะครับสลับ สายวิ่งสายลูดนะครับแต่ว่าท่านใดที่ทุนน้อยนะครับเนาะ ทุนน้อยก็ลองเอาตัวเด่นที่บ่ลองเจาะให้นะครับเนาะตัวเด่นที่บ่ลองเจาะให้ก็คือจะมีสี่คู่นะครับเนาะ นะครับ ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมเนาะเพราะว่า บางพื้นที่ก็เล่นบ่คือกันนะครับผม ส่วนตัวเด่นเนาะตัวเด่นเนี่ยครับอย่างตัวเด่นที่เจาะให้นะครับตัวเด่นที่เจาะให้ก็จะมีเจ็ดสามเนาะ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามแล้วก็ เจ็ดเก้า สองจะยังอยู่ไหมเมื่อวานนี้สองมาเยอะมากครับผม ดังนั้นก็ให้เจ็ดสองนะครับ แล้วก็ เจ็ดหกนะครับผมเนาะสี่ชุดนะครับเนาะสลับทุนน้อยนะครับผม สลับสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมีนะครับ สามเจ็ดสามนะครับ แล้วก็สามเจ็ดเก้านะครับผมก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเนาะถ้าตัวเลขใจตรงกันนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับผมเนาะเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ